สายมูตามมาจ้า ตอนนี้นะคะ เปิ้ลกำลังไหว้เทพทันใจนะคะอ่า ขอพรนะคะ แล้วก็มีผ้านะคะ ผ้าขาวม้าผ้าคลุมไหล่อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็เอาเงินนะคะ อธิษฐานนะคะ เสียบไว้ที่มืออีกด้านหนึ่งนะคะ แล้วเราก็อธิษฐานเลยว่าเราอยากขออะไรที่แบบ ขอแบบด่วนๆแบบทันใจเลยนะ วันนี้ขอเจ้าพ่อแบบลูกลัดคิวเลยนะคะ องค์นี้อยู่ที่วัดแสงแก้วโพธิญาณเชียงรายนะคะ อ่า แล้วก็เอาหน้าผากนะคะ ไปตรงนิ้วชี้นะ นี่อธิษฐานเลยแล้วก็ ขอให้ลูกสำเร็จทันใจนะคะ แล้วก็ที่วัดนะ นอกจากเทพทันใจแล้วนะคะ ก็ยังมีเทพอื่นๆอีกมากมายนะคะ มีท้าวเวสสุวรรณ พระพิฆเนศนะคะ มี มีเทพเยอะมากนะคะ ให้เราไปมูนะ ตรงนี้เป็นนางกวักแม่ตุ้ยนะคะ ถือว่าเป็นแบบ ที่ทุกคนแบบชอบมาไหว้กันนะ พระพิฆเนศนะคะ มีเยอะมากนะคะ สี่หูห้าตาอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ในวันที่เปิ้ลมานี้นะคะ ตรงกับวันที่เป็นวันไหว้ครูของวัดแสงแก้วนะคะ ของพระครูบานะ ก็พี่โทนจุดพลุถวายนะคะ ปีนี้คนเยอะมากที่วัดนะคะ ก็หลังจากมูเสร็จแล้วก็ไปทำมาหากินกันจ้า